สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงค่ะพี่น้อง โอ้ย
สบายดี
กินข้าว ข้าวปุ้นตั้งแต่มื้อวานนี่มาเลย
ใช่นะ
อันบ่าวเอื้อจับให้ใส่บักหลายหนึ่งมา เพิ่นกินบ่ทันเบิดอยู่พี่น้องเอ้ย
น้ำใจ
กินให้คุ้ม แซ่บแซ่บ
เออ แซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อ
ก้อยกะปอม
ก้อยกะปอม บ่ได้มีผักแต่ค่ะผัก
บ่จ้ะ
ปอมเด้
โอ้ย บิ๊ก ตักมากินนำกันเด้อเฮา
มาพี่น้องมา
สบายดีป้าลุง มาเด้อ มากินข้าวปุ้นกับน้องบอย
น้องฟ้านี่รอบใดละคะ
นับไม่ถ้วนค่ะ
หืม
ปอม
รอบปอมอันนี้นะ รอบข้าวปุ้นไปจักเทื่อแล้ว
รอบนึง
สามเทื่อเลยเด้ เข้าห้องน้ำนะมื้อนี้นะ
สิกินปอม
ใครฟัง
เฮ้ย
มามามา
หนาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยังจังหวัดหนาว บ่ได้ไปไสเลยค่ะ
หนาวสุดยอด
กินนำกันบิ๊กเฮา
กินข้าวเช้าเลย
มึงตาให้กูบ่น่ะ
น้ำกินน้ำหน่อยหนึ่ง
กินน้ำหน่อยหนึ่ง
โอ้
โอ้ย มา มา มาค่ะ มากินข้าวปุ้นมาค่ะ เฮ้ย หนาวดิ เฮ้ย หนาว หนาว พี่น้องเอ้ย หนาว มื้อนี้หนาว เออ เออ เออ
ตกทางไหนเด้
จาก
ทางเฮาคือบ่ฮอด ทางอื่นก็ตกหมด
นางซีก็จักไปไสบ่ มื้อนี้โทรหาก็คือบ่เห็นติด เอานะ อิหยังนี่นะ
มันฮู้ มันฮู้
เดี๋ยวมันเยอะตรงนี้นะ ชอบมันชอบไปล้างตู้
อิหยังนี่นะ เจ้าผู้ใดนั่นนะ
มันขึ้นแล้ว
โอ๊ย บ่เอา
เฮาบ่มักใส่เหนียว มันบ่
มากแล้วเฮ้ย ใส่เมี่ยงมันสิแซ่บบ่ เฮ้ย หนาวเด้อ เออ ใส่ลงไปนี่
มันจะแม่งเพื่อบ่กิน เออ เมี่ยงสีเมี่ยงมันหืน
สีได้แห้งแซ่บ
มันหืนน่ะ
โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย หนาว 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 บ่ได้ไปไสค่ะมื้อนี้
ไอ้พวกน้องยา
โอ้ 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 แปลก เออ
โดดจ้อง
มีฟู ดื้อๆ เดี๋ยวมีฟูน่ะสู
เออ
เบิ่งคุณมันขึ้นมา เบิ่งตีหัวมึงมีฟูลงไหม
ลง ลง เอ้ย
ยายมันมาอันนั้น เดี๋ยวมันสิเวอร์เคย มันสิวน มีฟู นี่ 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 นี่
ออกก่อนอย่าเกิด โน
มันไม่ได้กล้องไว้
ข่าวเฮือนมึงพวน เอาข่าวบิ๊ก เอาข่าว
เอาก็บ่อยู่กันหิวนะหิว
เอาข่าว
มึงหิวยังจะว่างโดดย้องๆ อยู่นั่นนี่นะ
งานงานบอย
บอกให้เอาข่าวไว้นะ มันสิขึ้นมานะนะ
เอาเลย
นี่เฮือนมันอยู่พี่
มันโดดออกได้
แพ้มี
อ๋อ แพ้น่ะ
เออเอาขึ้น
เขาเงินไหม
อันนี้
โอ้โห
บ่นะของมัน
เอาไม่ไง
บ่ไหลผ่าไม่ไง
บ่แม่นบ่
โอ้
ป้าผู้ใดไปใส่อันนั้นน่ะผ้าห่มนั่นน่ะ
เนี่ยมันบ่ทันเคยนอนหรอก
บ่
เฮ็ดไว้ซื่อๆมาบ่ทันนอน
ข้าวแล้วเห็ดไปอย่างไรเฮิง
เข้าไปบ่มีผู้
เอาครับ เฮ้ย
<laughs> ตัวย้ำเก่าอีก เอาขึ้นบิ๊กเอาขึ้น
มันหิวเข่าของน้ำแม่กระน้องนั่นบ่อุ้มเขา
ขึ้น <laughs> ตูดยอดออกอีก
เฮ้ย
ให้มันเข่าทางประตูนั่น
เขา เอาเขา
ให้มันเข่าทางประตูนั่น
บ่ได้เนาะวิบ่อยครับบ่แล้วมือมึง
จับหัวกดลงเลย
มันชั่วกว่าบ่มีผู้ได้บ่ได้ซ้ำนึงได้
ไป
ความชั่วมันนั่น
เพื่อนจะสละ
เออ
นี่
เอาไป <laughs> เอามาตอนข้าคือบ่เอา
บ่มา
โอ้เต็มมันเซ่
หนาวป้าลุงเลยเดี๋ยวนอน ทำนอน
ได้เอาข้าก็
คุณเชื่อจะเข้มหน่อย
มันจะเค็มบ่มันก้นหม้อมันบ่
แล้วอะไรมาแล้วพูด
มันคือโด่งมาแหละ
เมื่อวานเมื่อคืนก็อุ่นเมื่อเช้านี่ก็อุ่น
ทั้งน้ำยาป่าทั้งน้ำยาไก่เราผสมกัน
อ๋อ
กินลุย
ลุยลุยลุย
มามาพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเอามาอีกแล้ว
เอ้ยยับคำนะ
กินแก้น้ำมันไก่บ่แก้น้ำ น้ำอยู่คือเก่า
หนาวมื้อนี้หนาวมื้อนี้ไปใช้บ่ได้เลยค่ะ นั่นเด้บักมีฟูมึงมาแต่ใส บ่อยมึงไปให้มันกินรถ
พอมึง
มันชน
พอมึงหามันกินนะ
ไม่รู้ ตีมึงไหน
หัวมันอยู่ไหนอ่ะ
มา จะมาวนเด้อ
ให้ลำเพลินพอแล้ว
โน
ให้ลำเพลิน
จิโร่
เดี๋ยวได้พ่อเจ้าให้
สองมือขึ้นยากย่างย่างย่างเสร็จแล้วนะมึงหิวแล้วมึงเป็นอะไรนะมึงนี่
จืดจืด อย่า
อุ้มไว้แล้ว
กันเมียตัว บัว
หน้าด้านเดี๋ยวนี้น้องมึงนี่ บ่ห้องบ่หยังเลยกัน มึนอย่างเดียวนะ มีผู้พูดไปหาพ่อกู เบิกตีมึงไหน
เออ เออเขาเอิ้นหรอไปไหม
ไปไหม
ไปพุ่น
มานี่
แล่แหละ
หิวเฮ้ย
หิวแล้วไม่ได้อยู่มุ่นลุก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 
โอ้
น่ะป้า
หัวสิซักลง
สวบซะเถอะ
จะนาจะหมับลงกลางเก่าโคตรว่ามันหิว กินแล้วตัวนอนบ่ มากำลังกินนม
คืนเนี่ยได้ความมาจางเข้าป้าอันนี้เปิดนอนเข้า
เค็มเนาะ
เอาเหี่ยวกระแตเหี่ยวกระแตกินมันนี่
เค็มแต่
กินมันละลายเอานี่
คนละมันเค็มให้
คม
ไอ้บอย สวยเจ้านี่
บ่ายหัวมันมาบ่ดู
เออ
มันเค็มโพด ก็หลาย
เลย
มันนั่นน่ะ
เลยเลย
ไว้ลงไปก้นอันเจ้าอัน อะไรขึ้นมาก็เป็นก้นบ่
มันมีเวลา
จะไม่ให้จะเดินสิฮะ
มันมีเวลาว่างครับ
เดินไหน เดินไหน แกจะมีพูดไปยังว่าหาอะไรกัน
ตะกี้เขาเตะต่อเฮ้ย
หยุดว่าอะไรประเด็น
อ๋อ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ใบบัวบกพี่น้อง กินใบบัวบก
ออกขึ้นมากับเด็กน้อยเขามาหื้อเสือกพางเลย ทำบ่เสาะเอา
บอกเขาแล่น
ลองเอาใจเสียบปะ
เด็กน้อยเขาดึงเล่นคันว่าตะนางเขาก็จ้องอยู่
บ่เทิงดอกเล็กน้อยนะ ตะนั่งนะ
เรือ
บ่มีนะเขาบ่สู้กับบ่เทิงนะ
บักลี่นั่น
รีบบ่ได้มาเล่นดอก
บ่มาหรอ
เป็นยามสุดแล้วเล่น
บ่กล้า
ห่อนเด้ ไปเอาน้ำแข็งปะ นะ มา มันไปจะได้
ให้มาข่าวมาข่าวในเด้อนี่ทำเลย
เออ
มืดเลยมันละมืดอ้าวเลย
ยังบ่เห็นแดดอยู่แต่ตื่นมา
เออ
เอาอ่อนมาวิ่งบ่หนาว
บนหนาวมันฮ้อน
ฮะ ว่ากูหยิบจอดจอด เอาไปถึกจอดโอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่สะ สะกูนี่ก็โพโพเนาะ เฮ้ยเด็กเห็นละ
ลืม
ไม่ได้ลืมเลยหยิบบ่ถือซื่นเด้
ลืม
เวิร์ดบ่เท้าแต่บ่มันจะวน
ดึงด้วยเลย
มันอิ่มเลยเด้
เด้
สิมาวนบ่บัดนี้ย่างกินเฉยๆ
บ่ทนแล้ว <laughs>
ตะกี้เราแนวหิวหุย
มาพี่
บ่ได้กระโดดใส่โดดใส่
เล่นมานอนพี่มา
อีแล้วมันก็ไปเลยเด้ อือหือ บ่ได้เลือกเพราะไม่ให้ยุกลิกเลื่อมเลยเนาะ
เดี๋ยวอยู่สี
โคตรโพบอกลูก ไม่พู
จนหนาหม่ำลงถ้วยเขา ความหิวเลย
มันโรเลย
ไปเลย ได้แล้วโจ้กับคนนั้นนั่น มันเจอยุ่มค่ะ
องศา
มันคือเค็มแท้
กระเทียม
ทั้งกินทั้งจม บ่แม่นละเห็ดบ่แซ่บมันอันนั้นหลายโพดอุ่นหลายโพด
เกี่ยวลายเลยมันก็เค็ม
มันน้ำจนแห้ง
ให้ลายปกจะ
ตอนเฮ็ดใหม่ๆก็บ่ได้เข้ม
กินแล้วไปนอนเด้ออ้วนเด้อมันหนาวเด้อ กินแล้วอยู่ในเงิน
เดี๋ยวคงมาของก่อน
ก็จะอยากออกนั่งอยู่นอกไว้ค่ะ
ไม่มาจะขวดนะ
อยากอยู่แต่ในเฮือนหนาว
เนี่ย
เอาซื้อให้ลาปลาลุง
นางบ่ได้ฮู้จักหนาว นางบ่ได้ฮู้จักหนาวนางฮู้จักแต่ว่าอยากกิน
หนาวคือกัน
ใส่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 
หนาวคือกันสั่นอยู่
มาจะขวดหมดนะ
สอง
มาลายหรอก
อ้าวกล้องคือดำ
คือไปซื้ออะไรนะเห็ดไม่ใช่นะ
เดี๋ยวละ
มันคือมืดแท้ซะ
บ่ได้เปิดแซงมา
อ๋อ
นะ
ลม
อืม
ผัดเปิดในน้ำ เพิ่นในน้ำก็ตั้งหูเดี๋ยวไร แต่เพิ่นบ่น้ำ
เฉย
เสือแค่น้ำก็บ่ใจ
บอก
เหมือน
เฮ้ยได้ละเนี่ย
ได้
ให้ลูกดิ้งเลย
ให้กินบอก
กินให้ถั่วให้ลูกดิ้ง
ลูกเล็ก ลูกเล็ก ลูกเล็กลูกเล็กลูกเล็ก
กินกระปุ้น
มาเด้อแม่ใครจะกินนะยังมีปูมาหยานี่ ไม่ได้กินโอ้
เฮ้ย
ก็ลองไม่กิน
กิน ไม่กินเส้นบ่ลูก บ่กินแล้วก็นอนเผาแล้วเป็นไงบ่อย ครับตกเจ็บ
หาเวียกให้มันแล้วมึง
มันคือการ
บ่กินก็นอนเผาแล้วก็บ่ให้หมู่กินอีกหลาย
อันนั้นไม่กินเลย
ไอ้จุกดิก บ่เคยมาบึก เอาน้ำมาบึกเค็มเด้
น้ำมันไม่เจ็บนะ
มา ต้องใส่
โอ้โห ล้างแก้วนะ
สมองเราเนาะ มึงว่านี่เด็ดกันนะ มึงไปเปียกเที่ยวแต่อาบน้ำมึงว่านี่เฮานะ มื่อนี้เรากินนอนอ่ะ
โอ้ย ใจมันหัวนั่งกัน
โอ้ย
เพิ่นผู้อาทิตย์
จักเดือดแล้วจุกบิ๊กนะ
อาทิตย์หนึ่ง
ฮะมันขึ้นยังอ่ะเพราะอ่ะบ้านเลยเลย
มาดิมาดิมูเลยแล่นเตะบานเฮือซะซะ บ่อาบน้ำ
อาบอยู่
ว่าละคลิปนิ่งเนาะเฮ้ยพี่
มันจะบ้าเขาฟังเด้อบิ๊กเด้ออายเขา
ก็อาบอยู่ อาบดวงคืนกะ
เบิ้ง
คุณแม่ คุณแม่เจี๊ยบ้
โอ หัวเจ้าคือหอมแท้ เออ
ครับ
บริษัทโพมาจากเดือน
สาว
แม่เมื่อคืนนี่ก็ไปได้สา
มันจะช้าจะพูมันเบิด
เออ เบิ้งเบิ้งพิสูจน์มึงดูพระ
ดมดูฮะหอมเยอะ
หัวเจ้าคือหอมแท้ เออ
ตัวเองเนี่ยก็ยุ่งไม่ได้อาบ
ไอ้บิ๊กหัวเน่าบ่พะ
ไอ้บิ๊กหัวเน่าไอ้บิ๊กหัวเน่า
เออ เอา
อิ่มบ่อิ่มบ่อ้วนเออ
เออ มันก็งังกัน
งักไข่งักไข่
เนี่ยมันกินเบิร์ดแล้วคันมันอยากกินอะไร
มันกิน ขนมข้าวปุ้นนะมันมากขนมข้าวปุ้นนะ
เดี๋ยวไว้เอาให้มันอีกอ่ะ
ขนมเพอน่ะอย่าให้มันกิน
เข้มข้น
มันก็กิน
บ่เออ
ดื่มสิ
บ่มากขนมเพอนะขนมข้าวปุ้นนะมาก
เดี๋ยวเห็ดบ่แซ่บมันเลยบ่มัก
มันบ่มักกินซอส
เออมันที่แม่มันคิ้วสอดนั่นแหละ
เฮ้ยมันอะไรมันพริกไทยนะ
คิ้วซีอิ๊วดำนั่น
พริกไทย
โอ้ยหนาวเด้อพี่น้องเอ้ย
ใช่พริกไทย
บ่ได้ไปไสเด้อค่ะมื้อนี้อยู่เฮือนเบิดมื้อค่ะ
มือรักษาบุญนั่นนะเฮ้ย
อ้อฮะ
บุญน้องคำนะ
บุญมื้อบ้านนาหัวค่ำบ่
แม่น
จักได้ยินแต่เขาเว้าอยู่บ่ทันฮู้ว่ามื้อใด
นึ่งเถื่อก่อน
นอนก็บ่เดือนที่ หนาวบ่ดิ
หนาวคนน่ะหนาวอยู่
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าฝากเข้ามาให้ มาเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบและก็ครอบครัวในเด้อจ้า
ค่ะ
ทั้งน้องบิ๊กน้องบอยมื้อนี้ก็บ่ได้ไปโรงเรียน
วันหยุด
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์กับค่อยได้อยู่หรอกพี่น้องเอ้ยน้องบอยน่ะไปหาแต่เตะป่าน จักได้อีหยัง
ชอบ ชอบเตะบานน้องบอยนะ
เอาละติดกีฬาทีมชาติ
สิไปแข่งกีฬาเขตว่าซั่นโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งหนังหนาเด้
โอ้เขาไม่ได้เอาหนาตีดอกเอาตีนตีผู
ไอ้ที่เตะ กูย่านเตะบ่ถือเขาลูกบักบานนั่นนะ
มันเก่งแล้วค่ะ
กูย่านไปเล่นน้ำล้างบักบานแต่เละแต่และนั่นนะ
เขาจะไปเล่นก่อนหวานก็ประทันแหละ
บ่ได้เตะน้ำคาจะเถื่อคือบักอันอ้วนๆอยู่บนบ้านนะ เวลาดูมันแล่น เอาบ่ได้เตะน้ำคาจะเถื่อ
นี่เอาลูกเจ้านี่บ่ได้เตะน้ำเขาจะเทื่อนะลูกเจ้าอันลูกคอยละเก่งเก่งลูกคอยนะ
พ่อเตะ
นี่ว่าผู้ใดฟังบักบิ๊กบ่อาบน้ำนะ
ถ้าอาบ โน
จักอาทิตย์แล้วจะได้อาบเมื่อวานนี่นะ
ถ้าอาบกูมือ
แม่นบ่กูได้ยินแต่บ่อยว่ามันอาบเป็นอาทิตย์แล้วว่าซั่น
ที่ก่อนบ่ได้อาบ
นานเอ้ยออกมาแล้วอาทิตย์ก่อนผมไม่ได้อาบว่าซั่น
เรื่องนี้อาบเพื่อกูเทศตอนแรกเลยบ่อาบหนาว
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่
โอเคจ้า บ๊ายบาย
บายดีป่าลุง
ะ
ป่าลุง